เด็กออทิสติกคือบุคคลกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่มีรอยยิ้มมีความอ่อนโยนและความทะเลนแต่พวกเขาต้องการการดูแลเอาใจใส่การสนับสนุนและการกระตุ้นพัฒนาการศักยภาพพร้อมทักษะท,ทางด้านการำดำรงชีวิตให้สามารถดูแลตนเองได้ ด้วยสังคมแห่งการเรียนรู้และการสื่อสารที่เปิดกว้างนี่จึงเป็นเหตุสําคัญที่ทําให้กลุ่มชูในฐานะองค์กรชัน้นนําด้านการสื่อสารและนวัตกรรมของไทยได้ร่วมกับมูลนิธิออทิสติกไทยสร้างสารรค์แอปพลิเคชันทางการศึกษาและพัฒนาการของเด็กออทิสติกโดยใช้เวลาศึกษาข้อมูลด้านพฤติกรรมการเรียนรู้การดํารงชีวิตของเด็กออทิสติกอย่างใกล้ชิดเพื่อน,นํามาเป็นปัจจัยสําคัญในการออกแบบแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันออทิสติกประกอบด้วย Daily Task สอนและเสริมสร้างพัฒนาการด้านกิจวัตรประจำวันเช่นแปลงฟันอาบน้ำให้เด็กออทิสติกได้ฝึกฝนทักษะการเนยนแบบทักษะความสนใจและพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก 2.Trace and Share เสริมสร้างทักษะการลากเส้นวิชาการเบื้องต้นเพื่อพัฒนาการด้านการรอคอยการแบ่งปันและการเข้าสังคม 3. c o m m u n i c a t เคชคือส่วนสำคัญที่สุดเพราะการสื่อสารผ่านภาพ และคําจะช่วยเหลือให้เด็กออทิสติกสามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น4 Care. เสริมสร้างทักษะการเรียนรู้เชิงสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจําวันเพื่อให้สามารถช่วยเหลือตนเองในการเข้าสู่สังคมได้ดียิ่งขึ้นจากการทดสอบการใช้งานของออทิสติกแอปพลิเคชันกับเด็กออทิสติกโดยมีครอบครัวเป็นผู้ดูแลและสอนการใช้งานครอบครัวเห็นว่าลูกๆของตนนั้นมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากในเวลาอันรวดเร็วประสบความสําเร็จติดหนึ่งใน1ิแอปพลิเคชันทางการศึกษาที่ได้รับความนิยมสูงสุดใน25ประเทศทั่วโลกและในปีนี้กลุ่ม True และมูลนิธิออทิสติกไทยได้ พัฒนาเพิ่มด่านการเรียนรู้ในชุดฝึกทักษะ Daily t แ s สและ Trecent Chare เพื่อเพิ่มพัฒนาประสานสัมพันธ์นกลไกกล้ามเนื้อและเรียนรู้การปฏิบัติกิจวัตรประจำวันให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยอีกทั้งยังสามารถดาวน์โหลดได้ในมือถือและ iPad ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android เพียงค้นหาคำว่า Thai a u t i s t ติใน App Store และ Play Store และดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อใช้งานหนึ่งในความภาคภูมิใจของ True ที่ได้เป็นผู้สร้างสารรค์นวัตกรรมเพื่อสังคม